คุณจะทำอะไรได้บ้างในโซเชียลเน็ตเวิร์ก คุณติดต่อกับผู้คนได้เยอะเลย แชร์รูปก็ได้ เล่าเรื่องขำๆ โพสต์เรื่องที่คุณคิด หรืออะไรก็ได้ แล้วก็ดูว่าเพื่อนๆคุณทำอะไรกันอยู่ มันง่ายมากอะ แต่นั่นแหละปัญหา บางทีมันก็ง่ายไปหน่อย คุณรู้ไหมโซเชียลเน็ตเวิร์กอาจดูไม่มีพิษภัย แต่ถ้าคุณล็อกอินเมื่อไหร่ ระวังให้ดีนะ ในนั้นอาจมีอันตรายก็ได้ ถ้าพ่อแม่อนุญาตให้คุณมี account ส่วนตัว คุณก็ต้องรู้จักใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างฉลาด ลองทำตามวิธีเหล่านี้ดูสิ อย่าโพสต์อะไรที่คุณไม่อยากให้เป็นข่าวในทีวี หรือข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ รวมทั้งไม่ควรบอกข้อมูลส่วนตัว เช่น เบอร์โทร ที่อยู่ หรือชื่อโรงเรียน อย่าบอกให้ใครรู้นะว่าคุณไม่อยู่บ้านหรือไปพักร้อนที่ไหน มันอาจดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ข้อมูลพวกนี้ก็อาจพาโจรมาถึงบ้านคุณ หรือสวมรอยเป็นตัวคุณ ทีนี้มาดูเรื่องชื่อเสียงกันบ้าง รูปภาพหรือข้อความที่โพสต์บอกหลายอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ถ้าจะโพสต์เล่นๆเพราะนึกสนุกก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่า ฉันอยากให้คนอื่นมองฉันอย่างนี้จริงไหม ไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่ในอนาคตด้วย เช่นตอนไปสมัครงาน คัมภีร์ไบเบิลบอกไว้ในสุภาษิตบท 22 ข้อ 1 ที่ว่าชื่อเสียงดีมีค่ามากกว่าเงินทอง อย่าคิดนะว่ากด delete แล้วจะช่วยได้ การโพสต์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เหมือนกับการเขียนด้วยหมึกที่ไม่มีทางลบออก เอาล่ะ คุณรู้แล้วว่าอะไรที่ต้องระวังเมื่อจะแชร์ ตอนนี้ลองมาคิดดูว่าจะแชร์ให้ใคร ใครเป็นเพื่อนคุณบ้าง บางคนมีเพื่อนออนไลน์เป็นร้อย ส่วนบางคนก็มีเป็นพัน คุณก็เลยคิดว่ามีเพื่อนเยอะก็ยิ่งดีใช่ปะล่ะ พลาดละ คิดแบบเนี้ยอันตรายนะ รู้ไหมถ้าคุณโพสต์ข้อความคุยกับเพื่อนในเน็ต คุณก็กำลังคุยกับเพื่อนของพวกเขาด้วย ไหนจะเพื่อนของเพื่อนอีกอะ นี่หมายความว่าคุณจะได้เห็นสิ่งที่คนอื่นโพสต์ คนที่คุณไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ คนที่ไม่แคร์เรื่องศีลธรรมหรือคนที่เชื่อไม่เหมือนคุณ เขาอาจใช้คำหยาบหรือโพสต์อะไรๆลงไปที่คุณรู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ คุณคงไม่อยากคบคนแบบนี้ แม้แต่ทางออนไลน์ด้วย ยังมีอันตรายอย่างอื่นอีกนะ ที่บทเพลงสรรเสริญบท 26 ข้อ 4 คัมภีร์ไบเบิลเตือนให้ระวังคนที่อำพรางตัว เขาอาจปลอมเป็นใครคนหนึ่งที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนที่แสนดี แต่ที่จริงเขากำลังหลอกคุณ ดังนั้นเวลาจะให้ใครเป็นเพื่อนคุณต้องเลือกให้ดีๆ เพื่อนออนไลน์ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือคนที่คุณรู้จักตัวจริงของเขาอยู่แล้ว ยังมีอีกอย่างที่ต้องคิดด้วย ก็เวลาที่คุณใช้ไง คุณอาจนั่งดูและตอบข้อความล่าสุดที่โพสต์เข้ามาจนไม่หลับไม่นอน ถ้างั้นก็ต้องจำกัดเวลาจะได้ไม่เพลินกับโลกออนไลน์จนทำให้พลาดสิ่งที่ควรทำในชีวิตจริง ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าการติดต่อกับคนอื่นๆทางออนไลน์ก็สนุกและปลอดภัยได้ ถ้าคุณรู้จักระวังตัว คราวหน้าถ้าจะล็อกอิน ก็คิดซะหน่อย คุณจะได้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างฉลาด